สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ในเวลาเดิมดีๆแบบนี้พร้อมกับผมอิฐปารินกันแล้วครับวันนี้เรายังคงมีข่าวสารงานต่างๆมาให้ชมกันรวมถึงหนังสือใหม่ดีๆน่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ทุกวันพุธแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ข่าวแรกของเราไปเอาใจคอคอนเสิร์ตโดยเฉพาะแฟนเพลงลูกทุ่งกันก่อนเลยกับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ต Road Tour รวมศิลปินลูกทุ่งระดับแถวหน้าของเมืองไทยฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดังอย่าง ยี่สิบห้า ปีแกรมมี่โกลด์เส้นทางมิตรภาพ Road Tour ที่จะมีขึ้นในทุกๆวันเสาร์โดยจะเริ่มเสาร์นี้เนี่ยเป็นเสาร์แรกนะครับ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นงานแถลงข่าวก็คงคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งงานใหญ่ เพราะจะเต็มด้วยทัพศิลปินลูกทุ่งชื่อดังมากมาย ที่ไปเรียกน้ำย่อยให้กับคอนเสิร์ตวันจริง ส่วนหนึ่งที่จะขึ้นมอบความสุขในมหกรรมคอนเสิร์ตฉลองค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดัง อย่าง ยี่สิบห้า ปีแกรมมี่โกลด์เส้นทางมิตรภาพรถทัวร์รวมศิลปินลูกทุ่งจากทั่วฟ้าเมืองไทยเกือบ ห้าสิบ ชีวิตที่จะขน สี่สิบหก เพลงฮิตเพลงดังไปถ่ายทอดใหม่ ในแบบที่แฟนๆ อาจจะยังไม่เคยได้ฟังมาก่อน ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศใน แปด จังหวัด ตามเส้นทางถนนมิตรภาพ พร้อมโปรดักชั่นแสง สีเสียงแบบจัดเต็ม ไม่มีใครน้อยหน้าใคร ไม่ว่าจะเป็นไม้พิรมพร สิริพรอำไพพงษ์ ต่ายอรไทย ไผ่พงศธร เปาเปาวลี เอิญสุรัตติการ ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงิน ข้าวทิพย์ธิดาดิน เอิ้นขวัญวรัญญา มิวออนพัสยา เน็กนฤพล มินตราอินทิรา แปงรำศิวนารี แช่มแช่มรำ วงไม้เมืองและอีกเพียบ คุณผู้ชมคอเพลงลูกทุ่งทั้งหลายก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ สำหรับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยจะเริ่มเสาร์นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นที่แรก ต่อด้วยพระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และปิดท้ายด้วยจังหวัดหนองคายค่ะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage สมหวังเงินสั่งได้ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สมหวัง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ
ส่วนข่าวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมเมื่อนักร้องนักแสดงคนดังมากความสามารถคิมคาเดเชียนบริจาคเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือชาวแอร์เมเนียที่ประสบภัยสงครามครับ
เป็นอีกหนึ่งคนดังระดับโลกที่มีจิตใจงดงาม บริจาคเงินช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับแฟชั่นดีไซเนอร์ นางแบบ และนักแสดงทีวีเรียลิตี้ชื่อดังชาวอเมริกันวัย สามสิบเก้า ปี คิมคาเดเชียนเวสต์หลังเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการทำแบรนด์ชุดชั้นในสกิมส์กว่า สามสิบสาม ล้านบาท ไปบริจาคให้กับผู้หญิงและเด็กที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
Everything.
ล่าสุดเธอก็ยังคงเดินหน้า
Pregnant with my daughter North, I had a condition called preeclampsia or toxemia.
บริจาคเงินช่วยเหลือสังคม ด้วยการมอบหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับองค์กรด้านมนุษยธรรม The Armenia Fund เพื่อนำไปช่วยเหลือชาวอาร์เมเนียที่ขาดแคลนอาหารที่
Go into emergency labor. They induce different operations um, within
พักพิงและการดูแลทางการแพทย์
a year and a half.
เนื่องจาก ได้รับผลกระทบจาก
Make sure that families are reunited and families
สงครามการต่อสู้ระหว่างอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนีย ในพื้นที่พิพาทนากอโนคาราบัก หรือที่เรียกว่าอาร์ซักอยู่ในขณะนี้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆลงบนโซเชียลมีเดียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนได้รับรู้ถึง สถานการณ์ปัจจุบัน
Kardashian West, and I'm so honored to be a part of today's global effort to support the Armenian Fund.
รวมถึงเชิญ ชวนให้ร่วมบริจาค เพื่อช่วยเหลือสนับสนุน กองทุน The Armenia Fund อีกด้วย
I've been speaking out about the current situation in Armenia and Artsakh, and having conversations with so many others to bring further awareness to the crisis that we cannot allow to advance.
ค่ะ
My thoughts and prayers are with the brave men, women, and children. I want everyone to remember that despite the distance that separates us,
จากเรื่องราวดีๆนะครับเราขยับไปที่คนดังระดับโลกในแวดวงวรรณกรรมกันบ้าง เมื่อนักเขียนเรียงความหญิงชื่อดังกวีชาวอเมริกันหลุยส์กรักครับคว้ารางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมประจำปีนี้ไปครองในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ
เมื่อเรื่องราวความจริงอันแสนเจ็บปวดของมนุษย์ ถูกถ่ายทอดบอกเล่าผ่านลีลาท่วงทำนองแห่งอักษรศิลป์ที่นักกวีและนักเขียนเรียงความหญิงชื่อดังชาวอเมริกัน อย่างลุยส์ กลักตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้น จนทำให้นักเขียนวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี พิชิตรางวัลระดับโลกอีกครั้ง อย่างรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาครองได้สำเร็จ ตามประกาศของคณะกรรมการรางวัลโนเบล แห่งราชบัณฑิตยสภาสวีเดน กรุงสต็อกโฮล์มซึ่งหลุย ส์กลักก็เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
The most miraculous thing to do. I have to remind myself that not everyone in the world actually
และใช้ชีวิตอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์ ปัจจุบันเธอเป็นอาจารย์สอนภาควิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเยล และมีผลงานชุดกวีนิพนธ์มากมาย ที่ส่วนใหญ่พูดถึงความท้าทายของชีวิตครอบครัว
He's a German line,
ความ ไม่แน่นอน
but I don't speak German.
ของสังขารมนุษย์ โดยบทกวีที่เด่นๆของเธอก็รวมถึงชุด
So I called one of my asked myself,
The Wild Iris
why did I reject my life?
ที่คว้ารางวัลพู ลิตเซอร์ เหรียญรางวัลมนุษยศาสตร์ แห่งชาติปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
And the Erde überwältigt mich.
และอีกหลายๆรางวัล อย่างเช่นรางวัลนักกวี
The earth
แห่งชาติปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
finished with those amorous adventures to which I had long been a slave.
และรางวัลมูลนิธิ หนังสือ แห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมถึงรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมปี
Finished with love, my Tree
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกถึง
and water.
สอง พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
Let it be a tree.
ด้วยโดยนอกจากใบ
Let it be water. It doesn't have to be the life principle,
ประกาศเกียรติคุณ เหรียญโนเบลทองคำแล้ว นักเขียนคนดังยังได้รับเช็ค
merely.
เงินสดสิบ
This was a woman watching a man, blind man.
ล้าน โครนาสวีเดนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้าน บาทแต่เนื่องจากปีนี้ทั่วโลก
I think you let me stare
เผชิญ กับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
so you can turn against yourself
สิบเก้า
with greater violence,
ทำให้พิธีมอบรางวัล พร้อมกับผู้ได้รับรางวัลโนเบ
needing to show me how you scrape the flesh away,
ลในสาขาอื่นๆ ในวันที่ สิบธันวาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไปของอัลเฟรดโนเบลนักอุตสาหกรรมชาวสวีเดน
scornfully and without. Most miraculous thing to do.
ผู้ก่อตั้งรางวัลก็จะเป็นในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แทนและคณะ
I have to remind myself that not everyone in the world actually wants to be a poet.
กรรมการจะจัดส่งรางวัลให้กับผู้ที่ได้ รับรางวัลในแต่ละสาขาทุกท่านค่ะ
Many people aren't even remotely interested in it.
ยังอยู่กับแวดวงวรรณกรรมงานเขียนกันนะครับกับหนังสือออกใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราคุณปาภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงหนังสือออกใหม่ในสัปดาห์นี้นะคะหนังสือที่ที่ดิฉันคัดสรรนำมาฝากมานำเสนอให้ได้อ่านกันเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะซึ่งก็มีหลากหลายแนวเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เคยได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะรวมถึงหนังสือที่ได้รับรางวัลนักเขียนหญิงในประเทศไทยค่ะแล้วก็หนังสือรวมเรื่องสั้นชวนอ่านแบบชิลๆสบายๆอีกด้วยค่ะ
เกริ่นมาในสัปดาห์นี้หูน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับอยากจะทราบว่าหนังสือทั้งสามเล่มที่คุณปาภัทราแนะนำกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
จะไปอยู่ในดวงใจของนักอ่านบ้างหรือเปล่า
ได้เลยค่ะงั้นขอประเดิมเปิดช่วงในสัปดาห์นี้นะคะด้วยหนังสือเล่มที่การันตีด้วยสองรางวัลระดับโลกเลยล่ะค่ะคุณอิฐที่ใครหรือว่านักอ่านคนไหนนะคะอยากจะทราบว่าหากจะเข้าใจหนึ่งชีวิตคุณต้องกลืนโลกทั้งใบเป็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้ไม่ควรพลาดค่ะ Midnight Children จากสำนักพิมพ์มติชนสุดยอดวรรณกรรมระดับโลกที่คว้ารางวัล The Best of the Booker มาแล้วถึงสองสมัยผลงานการจรดปลายปากกาของซันมานรัตดีนักเขียนชาวอินเดียผู้โด่งดังและฝีปากกล้าจนถึงขั้นโดนฟัตวาจากประเทศอิหร่านมาแล้วจากเรื่อง The Satanic Verse โดยเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงกลุ่มเด็กชายที่เกิดในเวลาเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลาเดียวกันกับที่อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษโดยมีซาลีมซีนายเป็นตัวละครเอกเด็กชายที่มีชีวิตไม่ธรรมดาและความเชื่อที่ว่าชะตาชีวิตของตนผูกโยงเข้ากับประวัติศาสตร์และชะตากรรมของประเทศพร้อมพลังโทรจิตติดต่อกับเด็กๆผู้พิเศษคนอื่นๆได้จนกระทั่งพวกเขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความพลิกผันเปลี่ยนแปลงและต้องเผชิญหน้ากับปัญหาและความรุนแรงภายในประเทศจากการแบ่งแยกศาสนาจนนำไปสู่การแยกประเทศออกเป็นบังคลาเทศและปากีสถานรวมไปถึงการแตกหักกันเองของกลุ่มเด็กผู้มีพลังพิเศษเมื่อรัฐบาลรู้ความลับและต้องการกำจัดพวกเขาค่ะ แหมซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะคุณอิฐก็เคยสร้างเป็นภาพยนตร์มาก่อนหน้านี้แล้วค่ะในปี สองพันสิบสอง นะคะซันแมนรัตดีนักเขียนเองเนี่ยก็ยังนั่งแท่นเขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองเลยนะคะเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้รับถึงอรรถรสในหนังสือที่เขาตั้งใจอยากจะถ่ายทอดผ่านแผ่นฟิล์มนั่นเองค่ะแหมลงทุนมากๆเลยนะ
ใช่ครับได้ยินแบบนี้นะครับอยากจะไปอ่านทั้งหนังสือและอยากจะไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม ค่ะ
มาชมให้ได้เลยเชื่อว่านักอ่านหลายคนเนี่ยอาจจะเคยอ่านกันบ้างแล้วนะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยอ่านผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณอิฐเอาละค่ะจากงานเขียนของนักเขียนชาวต่างชาตินะคะเรากลับมาอ่านมาสนับสนุนผลงานของนักเขียนไทยเรากันบ้างดีกว่าค่ะโดยหนังสือเล่มนี้นะคะก็เพิ่งคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลชมนาทของปีนี้ค่ะหรือว่ารางวัลที่มอบให้กับนักเขียนสตรีไทยของเรานั่นเองค่ะ ไผ่ลายหยกผลงานการเขียนจากปลายปากกาของณัฐธีรตา วิทิตวินยูชน รองคณบดีสถาบันการทูตและการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยรังสิต เจ้าของนามปากกาวินวิน ที่สร้างสรรค์ผลงานขึ้นด้วยใจรักในการเขียน และอยากจะถ่ายทอดความรู้ผ่านตัวอักษร ส่วนเนื้อเรื่องก็บอกเล่าถึงชีวิตผู้หญิงครอบครัวชาวจีนบาบา ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ คือการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความคิดของคนบาบาในจังหวัดภูเก็ตย้อนไปในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันคนรู้จักภูเก็ตในอีกมิติของการท่องเที่ยวเป็นหลัก แต่ว่าจริงๆแล้วคนเข้าใจวิถีชีวิตของชาวจีนบาบาในจังหวัดภูเก็ตน้อยมาก หรือแม้แต่คนภูเก็ตเองก็อาจจะหลงลืมไปไม่น้อยเช่นกันค่ะ
ผมเนี่ยมีความเชื่อหนึ่งอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน ถ้าเราเข้าใจวัฒนธรรม หรือว่าเข้าใจความเป็นอยู่ของจังหวัดนั้นๆเนี่ยการเดินทางของเราจะสนุกมากยิ่งขึ้นครับหนังสือเล่มนี้จะทำให้เราได้เรียนรู้และเห็นอีกหนึ่งมิติของจังหวัดภูเก็ตเลยครับ
ค่ะ อืม อันนี้เห็นด้วยค่ะ พูดดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อที่หนังสือเล่มสุดท้ายของเรากันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับรูปเล่นที่เล็กกระทัดรัด เหมาะแก่การพกพาค่ะ จะเปิดอ่านที่ไหนก็สะดวกนะคะ แถมยังเป็นเรื่องราวเบาๆชวนน่าติดตามอีกด้วยค่ะ The Morning Flight to San Francisco โดยธนชาติ สิริภัทราชัย หนังสือรวม ยี่สิบห้า เรื่องสั้นจากสำนักพิมพ์ Salmon Book ที่จะทำให้เราในฐานะนักอ่านได้ทึ่งในแทบทุกบทกับลีลาการเล่าเรื่องกึ่งเศร้ากึ่งขำ ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ที่จางหาย ความไกลที่ไม่อยากย้อน ความรู้สึก happy ending ของเหล่าตัวละคร ที่จะทำให้ผู้อ่านต้องขำหรือจะเศร้ามากกว่ากันดี ทั้งความกระอักกระอ่วนของคู่รักในวันแต่งงานความสัมพันธ์ที่อึมครึมของพ่อแม่ที่บังคับไม่ให้ลูกเรียนพิเศษ ความตึงเครียดของหญิงสาวที่ระแวงผู้คนในร้านกาแฟ และความบ้าบอของคอร์สโอมากาเสะที่กินเวลายาวนานเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเป็นต้นค่ะ ซึ่งนักเขียนอย่างคุณเบนซ์ธนชาติเองนะคะ ก็เคยมีผลงานการเขียนเนี่ยให้นักอ่านได้อ่านกันมาบ้างแล้วล่ะค่ะ ทั้ง New York First Time นะคะ แล้วก็ You Sadly Smile in the Profile Picture ค่ะ
อ่ะมากความสามารถครับ คุณเบนซ์เนี่ยเขายังเป็นผู้กำกับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ กำกับภาพยนตร์ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสาวนักอ่านคุณปาภัทรามากๆนะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
และข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงรวมถึงเราสองคนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ